วันนี้นะครับจะมารีวิว Polar Cold นะครับ ซึ่งเป็นหัวเชื้อคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ คือมันช่วยทำอะไรก็คือช่วยลดการโหลดของตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ โดยที่ตัวน้ำมันตัวนี้มันเป็นหัวเชื้อนะครับทำให้คอมเพรสเซอร์ทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็นิ่งขึ้น ที่สำคัญครับ ตัวนี้มันมีสารอุดรอยรั่วที่มันเป็นตามดเล็ก ๆ ด้วยครับสำหรับแอร์ที่มันเหมือนมีอาการเริ่มไม่ค่อยเย็นหรือว่าไม่ค่อยฉ่ำลองใช้ตัวนี้ดูหรือมีอาการรั่ว แนะนำเลยครับ วิธีเติมง่ายมากครับ ก็คือขั้นตอนแรกนะครับ เราไปเร่ง volume แอร์สูงสุดนะครับ เปิดแอร์ไว้นะครับทำการเพิ่ม volume แอร์นะครับ เปิดแอร์สุดนะครับอ่านะครับ ขั้นตอนที่สองเขย่าขวดครับเขย่านะครับเขย่านานๆนี่ผมเขย่าเรียบร้อยแล้วอ่ะมาครับ เติมที่ช่อง low นะครับ จะมีอักษร low อยู่ตัว L เดี๋ยวเอาให้ดูอ่ะตัว L นะครับ ตัว low นะฮะนะครับอ่ะง่ายๆครับ เติมลงไปคว่ำหัวกระป๋องลงนะครับ และอัดหัวเข้าน้ำยาหัวน้ำยาเข้าตรงนี้นะครับ เนี่ยครับง่าย ๆครับ แล้วก็พอน้ำยามันหมด หรือมันดันเต็มแล้วนะครับ ก็ปิดฝาเป็นอันเรียบร้อยครับ ง่ายมากครับสำหรับ Polar Cold